ผมว่านี่น่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือสำหรับเล่นเกมในงบราคา ห้าพัน กว่าบาทที่คุ้มที่สุดและได้สเปคโหดที่สุดนะครับ นี่คือ Infinix Hot สี่สิบ Pro เข้ามาอีกแล้ว โอ้โห ยี่ห้อนี้ขึ้นชื่อเรื่องเล่นเกมในราคาคุ้มๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโทรศัพท์มือถือ Infinix อีกแล้วนะครับ จริงๆ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวเจ้า Infinix ไปนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เอาใจขวัญใจมหาชนสำหรับสายเกมเมอร์นะครับที่ต้องการโทรศัพท์มือถืองบประหยัด แต่ต้องการสเปคที่มันแรงสามารถเล่นเกมณปัจจุบันได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็เลยออกรุ่นใหม่ออกมานะครับที่ใช้ตัวชิปเป็นตัว Helio G เก้าสิบเก้า นะครับในงบประมาณแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับสเปคนี่คือแบบดูดิ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้คือเอาไปลงเกมได้สบายๆ แล้วก็ RAM สิบหก กิก ซึ่ง RAM สิบหก กิก ตัวนี้มันจะเป็น RAM แบบแปดบวกแปด ที่เอาตัว ยู เอฟ เอส ตัวนี้มาเป็นตัว RAM ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคการดึง storage เข้ามาเป็นตัว RAM นั่นเองนะครับ ก็ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับ ห้าพัน กว่าบาท อันนี้ผมได้ลองใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับวัสดุ material ก่อนเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ไม่คิดเลยว่านี่คือโทรศัพท์มือถือราคา ห้าพัน กว่าบาทนะ เพราะว่าพวกแบรนด์เจ้าตลาดดังๆอ่ะ ถ้าสมมุติเป็นโทรศัพท์มือถือราคาที่แบบไม่เกิน แปดพัน บาท หรือว่า หมื่น บาทเนี่ย วัสดุส่วนมากจะเป็นพลาสติกที่ดูจับแล้วรู้สึกแบบมันกรอบกรอบแกรบแกรบดูไม่ค่อยแน่น แต่ว่า เครื่องนี้วัสดุทำออกมาดูดีเลยทีเดียวนะครับ อย่างแรกให้ดูสีด้านหลังกันก่อนนะครับ จริงๆทาง Infinix เนี่ยเขาจะมีหลายสีอยู่เหมือนกัน โดยสีที่เขามีทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีทอง สีดำ สีฟ้า สีเขียว ซึ่งสีวันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเหมือนลายเอฟเฟกต์เนาะ แล้วก็ในส่วนตัวกล้องตัวนี้เราดูด้านหลังเลยนะครับ ต่อให้เป็นโทรศัพท์มือถือ gaming แต่กล้องเนี่ยก็ให้สเปคมาโหดนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนอีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะเป็นตัวกล้องแบบ เอ ไอ นะที่เราสามารถขึ้นมายกปุ๊บ แล้วก็มันจะบอกว่าวัตถุชิ้นนี้คืออะไร อันนี้คือหน้าคนอะไรต่างๆเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยสามารถระบุบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยผมมีภาพที่ไปถ่ายมาให้ดู บอกเลยนะครับ อันนี้แอบตกใจมากๆ เพราะว่าภาพอย่างที่ผมไปถ่ายมานะครับ อันนี้เป็นภาพตอนกลางคืน พวกรายละเอียดอะไรต่างๆอ่ะเก็บออกมาได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ไปลองถ่ายมาตอนกลางคืนตอนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ อันนี้แสงถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายพวกใบไม้ที่เป็นตอนกลางคืนเหมือนกัน แต่ว่ามีไฟนีออนส่องสว่างเข้ามาเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับ หรือจะเป็นภาพอย่างตอนกลางวันเนี่ยครับ มันก็ได้แสง brightness ต่างๆที่แบบค่อนข้างดีมากๆนะครับ ด้วยตัวกล้องที่เป็นแบบหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล อันนี้ผมถือว่าทำออกมาได้ดีนี่ครับ เลนส์เป็นแบบถ่ายแนว ultra wide นิดนึงให้มันดูกว้างนิดนึงนะครับ และอย่างภาพนี้นะครับ ถ่ายด้วยกล้องหน้านะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็ได้รายละเอียดแบบโอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้งมากนะครับ ส่วนตัววิดีโอเครื่องนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ลองดู Infinix โทรศัพท์มือถือที่เขาเกิดมาเพื่อเล่นเกม แต่ผมบอกเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็แจ่มเหมือนกันนะ สีสันเนี่ยเรียกว่าสดใสมาก ๆ ซึ่งตอนนี้setting ที่ผมตั้งค่าไว้เนี่ยเป็นแบบ สองเค สามสิบ เฟรมนะครับ เรื่องของกันสั่นเนี่ย อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเขาไม่ได้มีอะไรมาให้เยอะแยะมากมายหรอกครับ อันนี้ผมลองให้แบบตากล้องเดินถอยหลังดูนะครับ แล้วก็ถ่ายตามปกติ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้งานแบบ Full เอช ดี อันเนี้ยผมว่าแจ่มกว่า มาได้เป็นแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ตัดภาพไปดูกัน ฟับตัดมานี่คือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ภาพเดี๋ยวก็จะลื่นไหลฮึบฮึบฮึบเห็นไหมครับ มันไหลมากยิ่งขึ้น แต่ในเรื่องของการกันสั่นเนี่ยต้องบอกตรงมันก็ยังไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินแบบ พื้นที่ลำบากนิดนึง อันเนี้ยภาพมันจะสั่นๆเล็กน้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่า โทรศัพท์มือถือราคาแค่เนี้ยฮะกันสั่นมันเป็นยังไง ไปดูกัน เฮ้ย มีกันสั่นเว้ยเฮ้ย แต่มันจะกลายเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมแทนนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม เนี่ยแหละ อันเนี้ยเดินเหมือนเดิมเลย ภาพก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังคงสีสันที่สดใสอยู่นะครับ แต่ว่า frame rate ก็จะโดน drop ลงไป แล้วก็ในส่วนของตัวไมโครโฟน คุณก็ได้ยินตามนี้เลย ไปแล้วครับสำหรับวิดีโอ Infinix ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มันสามารถถ่ายรูปอะไรต่างๆ ได้เยอะมาก ถ่ายรูปก๋วยเตี๋ยว ถ่ายรูปน้ำถ่ายรูปวิวอะไรต่างๆ เนี่ยทำออกมาได้ดี ต่อให้เขาเป็นโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งก็ตามทีนะครับ ด้วยราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาทเนาะ อีกหนึ่งสิ่งที่อันนี้ค่อนข้างรู้สึกเซอร์ไพรส์นิดนึงเนาะ ในส่วนตัวกล้องด้านหน้าที่ผมพูดไปว่า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ตัวเนี้ยมันจะมีลูกเล่นนิดนึง ตรงที่ถ้าสมมติเป็นคนโทรเข้าโทรออกเข้ามา หรือว่าเช่นเวลาเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นแถบแคปซูลขึ้นมา แล้วก็มีบอกแจ้งสถานะทำให้ตัวติ่งกล้องตรงกลางอ่ะมันดูแบบไม่เกะกะจนเกินไป มันดูเหมือนกับมีหลอดมีแถบอะไรที่สามารถใช้งานทำงานได้นั่นเองนะครับ ตัวหน้าจอสำหรับเครื่องนี้เหมาะสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ เป็นหน้าจอที่มีไซส์ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ได้อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน สเปคบอกไปแล้วเป็น RAM แปดบวกแปด แล้วก็ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ซี พี ยู Helio g เก้าสิบเก้า ถามว่า ซี พี ยู ถ้าพอมาอยู่บนเครื่องตัวนี้แรงขนาดไหน เรามาลองดูตัว Geekbench หกกันนะครับ อันนี้ผมมี benchmark เอาไว้นะครับ นี่คะแนนที่ทำออกมาได้นะครับ จะอยู่ที่ Single Core เนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่สิบ ด้วยกัน ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่แรงใช้ได้เลยในงบประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมี เอ็น เอฟ ซี มาให้ ให้มาทุกอย่างครบนะครับ ดีไซน์ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีตัวปุ่ม power ที่เป็นตัว fingerprint ได้นะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้านล่างตรงนี้มีแจ็ค สามจุดห้า มิลครับ ใครที่แบบว่าต้องใช้หูฟังมีสายรุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้า ยังคงสามารถใช้งานได้ มีตัวพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C รองรับการชาร์จเร็วได้ถึง สามสิบสาม วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกัน มีลำโพงด้านบนนะครับ ด้านข้างตรงนี้มีช่องสำหรับการใส่ซิมนะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็มีลำโพงเหมือนกัน ก็คือได้ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอ เวลาเล่นเกมเสียงก็จะค่อนข้างดังฉะฉานพอสมควรเลย ทีนี้ อุปกรณ์ accessory ภายในกล่องเป็นยังไง ตัวกล่องตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ มีการ X กับทาง Free Fire นะครับ ค่ายนี้เขาจะ X กับทาง Free Fire ตลอดเวลา ใครที่แบบว่าอยากเล่นเกม Free Fire ลื่นๆ เครื่องนี้เหมือนการันตีเลยว่ามันสามารถเล่นเกม Free Fire ได้แบบสบายนะครับ แกะกล่องออกมาพามาดูที่ผมบอกว่ามันมี เอ็น เอฟ ซี นะครับ โทรศัพท์มือถือราคา ห้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวนี้ได้ เอ็น เอฟ ซี แล้ว แล้วก็ตัวระบบเสียงเป็นตัว High Res Audio นะครับ ตัวแถบด้านบนเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปนะครับ มันจะมีกล้องแล้วก็มีแถบบาร์ที่แสดงเป็นอีโมติคอนที่สามารถแจ้งเตือนรายละเอียดสถานะต่างๆ ได้ อ่ะ เปิดกล่องปั๊บออกมาเจอโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องนะครับ อันนี้เอาออกไปก่อน เราจะเจอกับที่จิ้มซิมนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จ อันนี้จะมีมาให้เลยครับ เป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C แต่รอบนี้ไม่มีตัวหูฟังมาให้แล้วนะครับ โดยปกติรุ่นก่อนๆหน้าเนี่ยอาจจะมีตัวหูฟังที่เขาแถมมาให้ แต่ว่ารอบนี้ไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแน่นอนพอเครื่องเขารองรับ สามสิบสาม วัตต์ รอบนี้เขาก็เลยแถมอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีกำลังไฟสูงสุดที่ สามสิบสาม วัตต์มาให้นะครับ มีการสกรีนโลโก้ Infinix เอาไว้นี่เลยครับ มีมาให้ครบ หัวปลั๊กเป็นรุ่นใหม่แล้วที่ผ่านมาตรฐานมอกประเทศไทยนะครับ ก็เสียบแน่นเหลือเกิน <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับ ภายในถุงตัวนี้เขาจะมีเคสแถมมาให้ตัวเคสตัวนี้นะครับ ก็มีการสกรีนนิดนึงให้มันดูเป็นเงาๆนะครับ ก็เป็นเคสแบบเคสซิลิโคนนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาซื้อเคสแยกเขามีแถมมาให้เลย แล้วก็แน่นอนนะโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมจริงๆ พวกเกมฟรีฟง Free Fire อะไรพวกนี้เขาก็จะมีฟังก์ชัน Unlock Frame Rate มาให้นะครับ จาก หกสิบ เฟรมเนี่ยกลายเป็น เก้าสิบ เฟรม แล้วก็จะมีในเรื่องของความไวในการสัมผัสเนี่ยจะสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์ดังนั้นเวลาที่คุณเล่นเกมแนวยิงปืนแล้วกดซูมแล้วอยากจะลากให้มันไวๆอะไรพวกนี้มันจะตอบสนองได้เป็นอย่างดี แล้วก็เร็วมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test ทดสอบลองเล่นเกมกันดีกว่า จะลองเล่นยาวๆกันเลยว่ามันร้อนไหมแล้วมันกระตุกหรือเปล่า นอกจากเกม Free Fire ด้วยเกม Genshin เกมต่างๆเนี่ยเล่นเป็นไงไปดูกันไป ก็ก่อนที่จะไป test เกมนะผมพามาดูหน้า ยู ไอ กันก่อนละกันตัวนี้หน้า ยู ไอ ดูสวยงาม คือเปิดเครื่องมาอันเนี้ยมันจะมีธีมเกม Free Fire แถมมาให้เลยนะครับ ใส่เข้ามาก็ดูน่ารักดีตัวนี้นะครับ ถามว่าเป็น Android base อะไรอะเข้าไปดูกันนะครับปุ๊บนี่ครับ เข้ามาก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ซึ่งเขาเป็น based on Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ยังไม่ใช่ Android สิบสี่ นะ ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ หน้าตา ยู ไอ อ่ะเดี๋ยวผมลองปัดดูแล้วกัน เร็วขนาดไหน ขอปิดแอปทั้งหมดนะครับ ปัดซ้าย ปัดซ้าย ปัดขวาปุ๊บ ขึ้นลงนะครับ นี่ขึ้นลง ทัชออกมาค่อนข้างเร็วนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย คือมันเป็นโทรศัพท์มือถือ ห้าพัน กว่าบาทที่แบบทัชดีลื่น เพราะว่าผมเคยลองรีวิวหลายเครื่องแล้ว บางเครื่องก็จะไม่ได้แบบเลื่อนได้รวดเร็วอะไรขนาดนี้นะ อันนี้ถือว่าการทัชการตอบสนอง ซี พี ยู ถือว่าค่อนข้างแรง เคย test ตัวที่เป็น Helio g เก้าสิบเก้า เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละ ยู ไอ เป็นคนละยี่ห้อ อันนั้นก็จะมีความหน่วงกว่านี้เล็กน้อย อันนี้รู้สึกว่ามันลื่นติดนิ้วนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอ Free Fire กันเลยดีกว่าไปพอเราเข้าเกมมาปุ๊บตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีแถบด้านข้างตรงนี้ ถ้าเราปัดออกมา มันจะมีฟีเจอร์ที่แบบไว้ช่วยเวลาเล่นเกมได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ capture หน้าจอบันทึกวิดีโอ ล้างหน่วยความจำอันนี้ก็สามารถเซตได้ล้างได้นะครับ หรือจะปรับประสิทธิภาพนะครับให้มันเป็นโหมดประสิทธิภาพสูงสุดก็จะได้ frame rate เพิ่มขึ้นอันเนี้ยหน้าจอก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือการเข้าถึงแบบด่วนนะครับ ป้องกันการรบกวน ซ่อนการแจ้งเตือนปิด noti อะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดนะครับ ส่วนเสริมเกม อันเนี้ยสามารถปรับได้ว่าต้องการสีแบบไหนสดใสเห็นไหมสีจะเปลี่ยนเลยเนี่ยอันเนี้ยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแบบเอาสนุกนะ แนะนำปรับโหมดเป็นสีสดใส จอแม่งจะแบบสดขึ้นมาสวยขึ้นมาแบบสวยขึ้นเยอะเออใช้คำว่าสวยมากๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปลอง test Free Fire กัน เอาตรงๆนะ Infinix Hot สี่สิบ Pro รอบนี้ทำมาคือแบบเอามาฆ่าทุกแบรนด์อะ ซี พี ยู Helio G เก้าสิบเก้า หลาย ๆ ตัวยังขายราคากันอยู่แบบประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยลงมาแบบแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แถมทาง Infinix เนี่ยเขายังมีรุ่นที่ต่ำกว่านี้อีก หนึ่ง อันนะครับ ก็จะเป็นตัว Hot สี่สิบ ไอ ตัวนั้นก็คือจะราคาประหยัดกว่า ก็คือจะมีสเปคที่ต่ำกว่าเล็กน้อย แต่ว่ายังคงตอบโจทย์ได้หลากหลายอย่างใครที่แบบว่าอยากจะหาโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสักหนึ่งเครื่องขอสเปคแรงๆเลย แต่ว่าขอราคาไม่โหด แรมเนี่ยต้องขอเยอะหน่อยนะเอาแปดบวกแปดก็ยังโอเค แล้วก็ได้รอมไม่เอาแบบรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือลงเกมยุคนี้มันไม่พออยู่แล้ว ถ่ายวิดีโออะไรต่างๆ แป๊บเดียวก็เต็มนะครับ ก็ตัวเนี้ยผมคิดว่าคุ้มนะครับสำหรับสายเกมเมอร์ใครที่แบบสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ